สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKORNDAN CHANNEL นะฮะผมดีใจมากๆนะฮะที่ท่านเข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาทำรุ่นนะครับ อ่าอ้อยนะฮะอ้อยตุลานะครับ รอฝนกันแล้วกันนะฮะช่วงนี้เดือนมีนาคมแล้วนะครับ น่าจะปลายเดือนมีนานะฮะตอนนี้ แห้งแล้งนะครับ อ้อยเนื้อที่ประมาณ ห้าหก ไร่ฮะ ก็จะมาทำรุ่นด้วยผาน พวนนะครับ ใบสิบห้าเองนะฮะใบนี้ฮะ มีทั้งหมด สามใบครับเป็นของ nasa นะฮะ nasa นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดหกใบปกติก็จะเป็นใบสับหมดนะครับแต่ว่าผมมัน เหมือนไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับก็เลยซื้อ ใบเรียบนะครับ ใบโกบมา ใส่นะครับก็ถือว่าโอเคครับ แต่ที่จริงมันก็ลาก หนักไม่ได้นะครับรถเล็กนะฮะขนาดยี่สิบสี่แรงม้านะครับ ขนาดยี่สิบสี่แรงม้า B สองสี่ สี่ศูนย์ S นะฮะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ สับหมกครับอันนี้ก็เราเลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็จะเป็นกลบ อ่า เลื่อนสลับกันก็จะเป็น เบิกเข้านะฮะ เบิกออกนะครับแล้วก็กลบเข้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถังใส่ปุ๋ยนะครับก็ ยังไม่ได้ถึงเวลาครับ อันนี้ก็กะจะมาทำ รุ่นมันสำปะหลังด้วยนะฮะ ก็จะทำสูตรห่างๆดู อันนี้ก็จะเป็นยอยโรตารี่นะฮะ มาฮะสำหรับ เจ้า บี ยี่สิบสี่ นะครับ สามสูบนะฮะตัวนี้ ก็ฟังก์ชันก็ ถือว่าโอเคอยู่ฮะ ถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านหน้าครับ เจ้าตัว บี ยี่สิบสี่ นะฮะ อันนี้เพิ่งจะได้แปดสิบแปดชั่วโมงครับ น้ำมันก็ นี่ครับ เติมมาครึ่งถังนะฮะ ความร้อนก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับก็ประมาณสองไร่ เศษครับ อ่า ก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะอันนี้ก็จะมาดูครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ขวดน้ำครับไฟเลี้ยวก็ ไฟท้ายนะฮะ อันนี้รีวิวไปในตัวนะครับ พรีวิวนะฮะพรีวิวแล้วก็จะรีวิวด้วย ระบบเกียร์หลักก็จะมีสามเกียร์นะครับอ่าเป็น high นะฮะแล้วก็ manual ครับ แล้วก็ low นะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นโรตารี่รอบเก้าร้อยแปดสิบเกียร์ว่างนะฮะ อ่าแล้วรอบห้าร้อยสี่สิบนะครับ ทำงานก็จะเป็น high หนึ่งครับ อ่า ส่วนเกียร์นี้ฮะ ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งผลักขึ้นนะฮะเกียร์สอง อ่าเกียร์ถอยนะฮะ จะตรงข้ามกับเกียร์หนึ่งนะครับก็จะ ใช้งานก็จะเป็นเกียร์หนึ่งแล้วก็ถอยประมาณนี้ครับ อ่าส่วนเกียร์สองก็ผลักซ้ายนะครับ ดึงลงมานะครับเกียร์สองเกียร์สามก็ดันขึ้นนะครับ ทั้งหมดก็จะมีเก้าเกียร์นะครับ เก้าเกียร์เดินหน้านะครับ กับสามเกียร์ถอยหลังนะฮะ เพราะว่าเราจะมาฝากที่ High แล้วก็ manual แล้วก็ L ด้วย Low นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น draft นะฮะแต่ไม่มี draft control นะครับอันนี้ เป็น draft ตัวยี่สิบเจ็ดน่าจะมีครับอ่าครึ่งทางนะฮะ ดูครับก็ถือว่าประหยัดครับไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ นี่ฮะข้อเสียของ อืม นี่ฮะ สตาร์ทไม่ติดครับ แต่เขาไม่ให้เหยียบคลัตช์นะฮะคือถ้าเกียร์ไม่ว่างครับเราต้องมาตบ ตบไล่ ตบดูตัวนี้ครับให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางครับ นี่ฮะก็จะสตาร์ทติดนะครับนะ นะครับเลยไปก็ไม่ได้นะฮะ นี่ฮะข้อเสียเลย วันนั้นนะฮะทั้งวันนะครับกว่าจะสตาร์ทติดนะฮะหาสาเหตุตั้งนานครับ นะฮะหาจังหวะเอานะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองสักร่องนะฮะอันนี้ control ขึ้น โอเค มาลงขึ้น หาคลัตช์ก็ได้เหยียบคลัตช์ครับตัวนี้ พื้นที่ค่อนข้างลาดชันนะครับเดี๋ยว ได้เสียวครับอ่าวางหางลงนะครับ ไปกัน อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับรอบเบาๆครับอยู่ที่หนึ่งพันนะครับ รอบเบาๆอยู่ที่หนึ่งพัน ห้าร้อยครับหนึ่งพันสี่ร้อยครับ ก็ผลงานพ่อโน่นนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนเป็นเกียร์สองกันแล้วกันนะครับ ว่าจะไปได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าลงลึกก็ รถวิ่งไม่ไปครับ นะครับ โอ้โห ได้ครับเกียร์สองได้แต่ว่าเร็ว เร็วแล้วก็ควบคุมรถได้ยากครับ รอบต้องสองพันนะฮะ ขึ้นทางครับ จะถอยฮะ อ้าว อันนี้ร่องแรก มาเรามาจับงานใหม่ครับ อันนี้เกียร์หนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเกียร์สามดูครับว่าจะได้หรือเปล่าครับไฮสามนะครับเมื่อกี้เกียร์สองได้ครับ มาดูครับเกียร์สามนะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวนะครับ ลืมลงฐานนะครับโอ้โห ไปหัวเราะสงานนะเกียร์สามไป โอ้โห เกียร์สามไม่รอดครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง เกียร์เป็นของ manual กันแล้วกันนะครับ มา manual หนึ่งครับเนี่ย อ่าลองไล่นะครับ manual หนึ่งครับไปครับ ไปได้แต่ว่าช้าเกินนะครับ อ่า ตบมา manual สองครับ สำหรับงานปั่นนะฮะ เกียร์ manual นะครับ ดูครับรอบประมาณพันเก้าเลยนะฮะ ตบมา manual สามครับ manual สามจะประมาณเท่าเกียร์หนึ่งของ ไฮนะครับ อันนี้ไปได้นะครับ พอดีพอดีนะครับ อันนี้เป็นเกียร์สามของ manual นะฮะ รอบ เสมอครับรอบไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นเกียร์สาม อันนี้เป็น manual สามนะฮะ เสียอย่างเดียวครับไม่มีเบสขวางหน้านะครับ แต่ว่าเกียร์ถอยจะช้าหน่อยฮะ อีกอันหนึงก็จะเป็นโลครับเดี๋ยวลองโลกันแล้วกัน อ่าลองโลหนึ่งครับ โอ้โห ดูครับ ไม่รู้ว่าเขาทำมาลากอะไรนะฮะโลหนึ่ง ช้า มากเลยครับอ่ะโลสองไปครับ ไม่ไม่ต่างกันนะครับ โลสาม ไม่ได้ครับน่าจะเป็นงาน ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นงานปั่นนะ มาครับเดี๋ยวเราไป ที่ไฮหนึ่งนะครับ อันนี้ผมยังไม่ อ่า จับหน้างานนะครับเพราะว่า มันมีตัวนี้ขั้นแล้วก็ยาวไปโน่นนะครับก็จะไปจับ อีกสักสองร่องครับ อันนี้เกียร์หนึ่งก็สบายสบายครับ ไปได้เรื่อยๆครับเกียร์สองก็ สำหรับใครที่ รีบครับใช้เกียร์สองได้สบายเลย แต่ว่าผมค่อยๆไปครับ กลัวเครื่องในไปหมดนะ กลัวตับไตนะครับเคลื่อนที่นะก็เลยค่อยๆไปนะครับ มา อีกประมาณสักหนึ่งไร่ก็เสร็จเสร็จแล้วนะครับณตอนนี้ รอบเกียร์หนึ่งก็จะพอดีนะครับ อ่าร่องนี้นะครับผมก็จะไปจับหน้างานใหม่แล้วครับ อันนี้ก็ยังไปกับเทละร่องร่องร่องข้างๆนะ นี่ครับถ้าเราไม่เลี้ยงหางก็จะหนักนิดนึงครับ ไปฮะ อ่าเดี๋ยวไปจับ หน้างานใหม่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมันครับโอ้โห ที่แรกว่าจะปลูกพันธุ์อ้อยไว้นะ เริ่มจับหน้านี้นะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับร้อนมากเลย นะอีกสักร่องนึง เนี่ยนะครับ เอ่อด้านหลังครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ขึ้นเนินนะครับผมไม่มีมือเลี้ยงนะฮะ อ่าสิ้นสุดเนินนี้นะครับ น่าจะไม่เกินสิบนาทีก็จะเสร็จแล้วนะฮะ ประมาณสิบร่องครับร่องละนาทีได้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผลงานก็นี่ครับ อันนี้อยู่ในลูกกรงนะ โอ้โห ย่างกับซอสติดคุกนะครับ มาโอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ เล็กๆน้อยๆฮะในการ รีวิว รถไถ บี ยี่สิบสี่ นะครับอ่า แล้วก็อุปกรณ์นะครับเป็นผาน nasa ผานพวนนะครับ ใบสิบห้านะครับสิบห้านะผมวัดดูนะนึกว่าสิบแปดนะครับที่แรก สิบห้านะถ้าสิบแปดเนี่ยน่าจะลากไม่ไปครับโอเคฮะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลุยต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันฮะยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามนะช่วย subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปนะมีโฆษณาขึ้นก็อย่าข้ามครับโอ้โหอยู่ดูไปฮะถือว่าสนับสนุนกันนะครับ ก็ทำมาสามปีนะครับ ก็หวังอยู่แล้วฮะ เพื่อจะได้เป็นยูทูบเบอร์เหมือนเขานะฮะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ